สุขสบายมั่นเสมอมั่นคือใหม่พี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี กราบสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านที่ท่านรับชมช่องดำรง ชาแนล98 นะครับ ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตาม มาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะมาลุยตลาดโพธิ์ศรี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ขายดีบ่สงกรานต์ ขายดีไหม เหรอ เอาเพิ่งเปิด เพิ่งเลิก เพิ่งเริ่ม เป็นไง พอได้ขายไหม
มาวันนี้แหละ
แล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราชาแนล98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาด ตลาดโพธิ์ศรีนะ ตลาดโพธิ์ศรีนะท่านผู้ชมนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ โอ้ แม่ค้าเพียบนะครับ หลังสงกรานต์แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังสงกรานต์แล้วแม่ค้าได้เพียบเลยพี่น้องนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ เอาเห็ดก็มี เห็ดจานเท่าไหร่ จานละ 50 บาทพี่น้อง เห็ดนะครับ จานละ 50 บาท ถูกๆ ที่น้ำย่านาง นั่นปะ น้ำย่านางนะครับ ถูกๆ อะไรเป็นกล่องเนี่ย เห็ดเหรอ <laughs> อ๋อ นี่เลย จานเท่าไหร่นี่ มีครบเลยนี่ 50 บาท จานละ 50 บาทพี่น้องนะ เห็ดมีผักอีตู่เห็ดกรอบนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะหลังสงกรานต์นะครับ ตลาดนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับท่านผู้ชมนะครับ กุนเชียงพี่น้องนะครับ หมูทอด ไก่ทอด โอ้ เยอะแยะเลยพี่น้อง ตลาดพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ขายดีไหมครับ
ขายดีอยู่ครับ
สงกรานต์หยุดไหมครับ
ไม่ได้หยุดสักวัน
ไม่ได้หยุดเลย อุ้ย ขยันจังเลย โอ้ย พ่อค้าแม่ค้าตลาดโพธิ์ศรี ขยันขยันพี่น้องนะครับ บ่มีหยุดสงกรานต์นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ต้องเอาธุรกิจไปก่อน
ใช่ครับ
โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว อ้าว ขายดีนะครับนะ เป็นกำลังใจให้ครับ ครับ ผลไม้ไปกินกินพี่น้องนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีพี่น้อง เพียบเลยนะครับ หลังสงกรานต์แล้วนะครับ ท่านผู้ชม มาหลังสงกรานต์แล้วเพียบเลยนะครับ แม่ค้าเพียบเลยนะครับ อาหารการกินเยอะเหมือนเดิม เพียบเลยนะครับ ผลไม้นะครับ เพียบเลยนะครับ หลังสงกรานต์พี่น้องนะครับ เพียบเลยนะครับพี่น้องนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีพี่น้อง เป็นตลาดใหญ่นะครับ ตลาดนี้พี่น้องนะครับ นะครับ พาพี่น้องนะครับ มาเลาะตลาดโพธิ์ศรีแล้วท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย แม่ค้าขยันพี่น้อง สงกรานต์ก็บ่หยุด แม่ค้าโพธิ์ศรี
ค่ะ
ขยันขยันพี่น้อง อะไรห่ออะไรเนี่ย
ผัดไทยค่ะ อันนี้เป็นผัดไทยวุ้นเส้น อันนู้นเป็นผัดไทย
อ๋อ ห่อผัดไทยแล้วพี่น้องนะครับ 25 บาท แล้วก็ซื้อของเราเยอะครับ ผัดไทยนะครับ 25 บาท 25 บาท เอาขายดีนะครับ
ไม่ใส่ชูรส ไม่ใส่ถั่ว ไม่ใส่พริกค่ะ
อ๋อ เอา ปีใหม่ไทยแล้ว
ค่ะ
ครับ ให้ขายร่ำขายดี ให้ขายดิบขายดีเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ นะครับ ขาหมูเรา ไปได้กินให้กินพี่น้องนะ ต้มขาหมูพี่น้องนะครับ ครับ ไปได้กินนะครับ 200 พี่น้องนะครับ นุ่มๆนิ่มๆนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ ตลาดโพธิ์ศรีนี่เพียบเลยพี่น้องนะครับ เพียบๆนะครับ แม่ค้านะครับ เริ่มคึกคักคึกคักกันนะครับ หลังสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพียบเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพียบเลยเพียบเลยนะครับ นี่เจ้านี่ขายดีๆพี่น้อง อาหารลาวเป็นอาหารนะครับ อาหารอีสานนะครับ พี่น้องนะครับ ขายดีไปดีนะครับของเจ้านี่นะครับพี่น้อง หลังสงกรานต์แล้วนะครับ แม่ค้าพ่อค้านะครับ เพียบนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีพี่น้องนะครับ วันนี้โมชแนล98 พาพี่น้องนะครับ มารอตลาดโพธิ์ศรีอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย กับข้าวนะครับ กับข้าวสำเร็จรูป สวัสดีครับ ขายดีไหมครับ
ขายดีอยู่ค่ะ
สงกรานต์หยุดไหม
ไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ว้าย ขยันจัง ว้าย แม่ค้าตลาด
ไม่ได้ค่ะ
แม่ค้าตลาดโพธิ์ศรีขยันขยันพี่น้อง โดยสงกรานต์ก็บ่หยุด ดูเป็ดเล่านะครับ เป็ดได้กินได้กินนะครับ ไก่แบบนุ่มๆ นุ่มๆนะครับ ที่ตลาดโพธิ์ศรีนะท่านผู้ชมนะครับ หลังสงกรานต์นะครับ แม่ค้านี่เพียบเลยนะครับ เราต้องกิน98 พาพี่พาน้องมารอตลาดนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ พี่น้องนะครับ ที่ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ เพียบนะครับ โยย โยยไก่ เป็นไหนน้อยโยยไก่นี่
โยยไก่คือไก่ใต้น้ำจ้ะ
ว่า
แม่นจ้ะ
โอ้ย ไปแต่กินนะ ฟังซื้อก็ไปแต่กินนะครับ <laughs> อ้าว ขายดีนะครับเด้อ
แน่บ่หยุดแน่จ้ะ
หยุดแน่บ่หยุดแน่ เอาเงินแน่ เที่ยวแน่ ครับ อาหารสำเร็จรูปพี่น้องนะครับ โอ้ เป็นแต่อยู่แต่กินนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ บ่ต้องไปเข้าครัวเปื้อนหัวเดือดร้อนนะครับ พี่น้องนะครับ เพียบเลยพี่น้องนะครับ โอ้ย แม่ค้าเนี่ยคึกคักคึกคักนะครับ หลังสงกรานต์แล้วนะครับผู้ชมนะครับ มื้อนี้มันไม่ใช่98 พาพี่มาเลาะ พี่พาน้องมาเลาะตลาดโพธิ์ศรีนะครับท่านผู้ชมนะครับ แม่ค้าเนี่ยคึกคักน่าดูแล้วครับ หลังสงกรานต์นะครับ ส่วนมากก็บ่หยุดเนาะ อ้าว ดีแล้ว ดีแล้วครับ ผู้เพิ่นเล่นเมื่อยๆก็จะได้มีแนวอยู่แนวกินนะครับ โอ้ ดี แม่ค้านี่ดีเด้ครับพี่น้องนะครับ ถือว่าบ่ดีบ่แม่นเด้ สงกรานต์เราก็บ่หยุดเด้อครับพี่น้อง คอยบริการอาหารการกินกับพี่กับน้องเฮาตลอดเวลานะครับ แม่ค้านะครับ ที่ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ นี่อาหารสำเร็จรูปพี่น้องนะครับ ครับ ถุงใหญ่ๆนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับ บ่ต้องไปเข้าครัวปรุงร้อนๆนะครับ ซื้อเครื่องบ้านกินได้เลยนะครับ พี่น้องนะครับ อาหารแซ่บเจ้านี่ แซ่บ อาหารแซ่บ ตลาดโพธิ์ศรีครับ ขายดี ขายดี ขายในวันสงกรานต์หยุดปะ
50 บาท
โอ้ย พี่น้อง อาหารสำเร็จรูปไปได้อยู่ได้กินดูครับ เพียบเลยพี่น้องนะครับ เพียบเลย เพียบเลยนะครับ หลังสงกรานต์แล้วคึกคักคึกคักนะครับ พ่อค้านะครับ คึกคัก สงกรานต์ได้หยุดนำเพิ่นอยู่บ่
หยุดอยู่ครับ
หยุดอยู่บ่ โอ้ ใครอยู่ได้มีเวลาเล่นอยู่ อ้าว เซาเล่นแล้วบาดนี้ เอาเงินอย่างเดียว
ครับ
โอ้ย ผัดถั่วลันเตาไปได้กินนะครับพี่น้องครับ ได้กินให้ โอ้ อาหารเจ้านี่ไปได้กินพี่น้องดูครับ อาหารนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับ ไปได้กิน ได้กินพี่น้องดูครับ มีแต่ของน่าอร่อย น่าอร่อย ไปได้กิน ได้กิน คุณหมอได้หยังไปกิน
คะ
ได้หยังไปกิน
จ้า ปลามาลง
โอ้ย นะครับ ปลาชิ้นมาเลยนะครับนี่ ให้พิเศษได้ เป็นบุคคลพิเศษ สงกรานต์ได้หยุดวะ
หยุดจ้า
หยุดอยู่บ่ เออ เอาชดเชย ชดเชย ชดเชย ทำเยอะๆ ชดเชย
เอาน้ำราด
พี่น้องนะฮะ ของงามเจ้าเก่าพี่น้องนะครับ นะครับ ตลาดขาดปลาทูบ่ได้ ตลาดขาดปลาทูคือบ่แม่นตลาดละพี่น้องเอ้ยนะครับ เออครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังคึกคักคึกคักนะครับ หลังสงกรานต์แล้วนะครับ เรียบอาหารสำเร็จรูปนะครับ บ่ต้องเข้าครัวปวดหัวตลอดนะครับ ไปถึงบ้านกินเลยๆ นะครับ ถุงเท่าไหร่นะครับนี่
ถุงละ 20 จ้า
ถุง เอา ถุงละ 20 บาท เอาแล้วขายบ่แพงพี่น้อง ถุงละ 20 บาทนะครับเนี่ย นะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับผู้ชมนะครับ นะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นลาบเป็นป่นนะครับ เป็นแจ่วนะครับ นี่นะครับ ของเจ้านี้นะครับ ปลาทูก็มี น้ำพริกปลาทูก็มีนะครับ ผักก็มีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวได้กินอยู่นะครับ เดี๋ยวได้กินพี่น้องนะครับ คึกคักคึกคักนะครับ หลังสงกรานต์แล้วแม่ค้านะครับ พี่น้องนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ อันนี้ประเภทยำมาท่านผู้ชมนะครับนี่ กล่องเท่าไหร่แม่ค้าครับนี่ กล่องละ 40 บาทพี่น้องนะครับ พอซื้อไปกินนะครับ ยำนะครับ ประเภทอาหารสำเร็จรูปท่านผู้ชมนะครับ คึกคักคึกคักหลังสงกรานต์แล้วนะตลาดนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดโพธิ์ศรีนะครับ มาคึกคักคึกคักนะครับ พี่น้องนะครับ คึกคักมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอาหารสำเร็จรูปนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะมากมายก่ายกองนะพี่น้องนะครับ บ่ต้องไปเข้าครัวปรุงเรานะครับ เฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับ ขายดีปะ สงกรานต์นี่หยุดปะ หยุดวันเดียว โอ้ ย่านขาดรายได้ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วครับ มันจะบ่ได้ขาดรายได้ ผู้กินก็จะได้คือต่อ หยุดบ่ได้ตายแล้วผู้กินมัวแต่เล่น บ่มีลาบเฮ็ดกับข้าวแล้วครับ มาคือต่อแม่ค้า ถุงเท่าไหร่ละครับนี่
40 บาทค่ะ
ฮะ
40 บาท
40 บาทพี่น้องนะครับ ถุงมาเลอเลยครับ ยังกะเราบ่ทันได้ยกหม้อให้ มันถุงใหญ่ <laughs> เอาเป็นกำลังใจให้ขายดีนะแม่ค้าเด้อ หนึ่งปลา ปลาหนึ่งพี่น้อง โอ้ยนะครับ ไปเที่ยวจะกินนะครับพี่น้อง เป็นปลาเค็มนะครับ นะครับ เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดโพธิ์ศรีหลังสงกรานต์แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ เพียบเลยพี่น้องนะครับ นะครับ ก็คึกคักคึกคักคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับ หลังตลาดสงกรานต์แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ คึกคักคึกคักน่าดูเลยนะครับ ไอ้ที่หมอนบ่แม่นทองบ่มีบ่ หมอนเงินบ่มีบ่
นี่
โอ้ย เอา
ม่วนนะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ม่วนแน่
ครับ เอาหลังสงกรานต์แล้วแม่ค้าคึกคักคือเก่าเด้อพี่น้องในตลาดโพธิ์ศรีนะครับ มาคึกคักคึกคักนะครับ นะครับ คือเก่า
บอกว่าทุเรียนเจ้านี่กินแล้วนอนตื่นเต้นพอแต่ท้องเด้อบอก
โอ้ พวกเราบอกทุเรียนเราคุณภาพจังหยังนี่พี่น้อง เป็นตาอยู่ตากิน
ฝันเห็นแต่ท้อง
ไป มีโอ้ เป็นตากินนะครับ ทุกคนจะมีอยู่กินนะครับพี่น้อง ให้ทุเรียนนะครับ นั่นครับ โอ้ นวลไปได้กินพี่น้องครับ ดูเม็ดมันครับ
ทุเรียนมาขายแล้วบ่
มาแล้ว ทุเรียนมาแล้วครับ หมอนหมอนทองมา
180 นี่ นี่เลย
ยังเหลือแต่หมอนเงินบ่ทันมาอยู่ หมอนทองมาแล้ว ปลาทูพี่น้อง ปลาทูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลาทูนะครับ เป็ด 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 พี่น้อง โอ้ นะครับ เป็ด โอ้ เพียบเลยพี่น้องนะ อาหารการกินตลาดโพธิ์ศรีพี่น้องหลายคักหลายแน่นะครับผู้ชมนะครับ เพียบเลยนะครับ เพียบเลย เพียบเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ หลังสงกรานต์แล้วก็คึกคัก คึกคักนะครับพี่น้องนะครับ คึกคักน่าดูเลยนะครับ หยุดมาสงกรานต์ สงกรานต์ได้หยุดนะมัวปะ บ่ได้หยุด โอ้ ดูไว้เจ้าเนี่ย ดู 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 ขยันขนาด ครับ <laughs> ดูกับดูมานะกันนะละ ประเภทพืชผลทางการเกษตรก็มีนะพี่น้องให้เปรียบด้วยกันนะครับ ตลาดนี้นะครับ มีกันนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ประเภทนะครับ พืชผลทางการเกษตรพี่น้องถูกๆนะครับ พืชผลทางการเกษตรทุกมื้อนี้ถูกนะพี่น้องนะ ว่าอยู่ตลาดไหนนะก็ถูกนะครับทุกคนนะครับ นะครับ ถูกมากเลยนะครับ มาเท่าไหร่ครับเนี่ย 10 บาท ท่านผู้ชมนะครับ พืชผลทางการเกษตรถูกนะครับ ทุกมื้อนี้ตลาดมีเงิน 5 บาทเข้าตลาดเลยนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นะครับ 10 บาท มัดใหญ่ๆนะครับ นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับผู้ชมนะครับ ในโรงชาแนล98 พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดโพธิ์ศรีนะครับผู้ชมนะครับ นะครับ ประเภทพืชผลทางการเกษตรกับเพียบคือกันนะครับ ตลาดท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยพี่น้อง เยอะแยะเลย ตลาดสงกรานต์นั้นค่ะ คึกคัก คึกคักนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพียบเลยนะครับ เนี่ยข้าวกล่องพี่น้อง กล่องเท่าไหร่นี่ครับนี่
30 บาททุกกล่อง
กล่องละ 30 บาททุกกล่องนะครับ
อร่อยทุกกล่องเลย
ซื้อข้าวแถมกล่องนะครับ ซื้อกล่องแถมถุงหิ้วนะครับ บ่แถมธนาคารแถมอะไร
ซื้อถุงหิ้วแถมช้อนค่ะ
แถมช้อนด้วย โอ้ มีช้อนด้วย สงกรานต์ได้หยุดไหม
สงกรานต์หยุดวันหนึ่งค่ะ
หยุดวันหนึ่ง ขาดรายได้ ต้องรีบมา <laughs> ขายดีนะ เป็นกำลังใจให้เด้อ ครับ ปีใหม่ไทยแล้ว ให้ร่ำให้รวย ขายดีขายดีเด้อ ครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก
จ้า ทอดมันพี่น้องนะครับ ทอดมันนะครับ เพียบ สวัสดีครับ ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
ขายดีเนาะ
มาจากไหนคะ
อ๋อ ดำรงชาแนล 98 สงกรานต์ได้หยุดไหม
ไม่ได้หยุดเลย
อุ้ย ทำไมขยัน
เพราะว่าไข่มันไม่ยอมหยุด
เหรอ เราอยากจะหยุดมันก็ไม่หยุด
ใช่
เออ ตามใจมัน
เออ เราต้องตาม
เออ ต้องตามใจ ตามไข่ ตามไข่เลย
ไม่ดี ตอนนี้เขาไก่
ใช่
แม่ไก่อารมณ์ดี
แล้ว โอ้ เอาไข่นะพี่น้องนะครับ เราขายถุงละ 40 บาทนะครับ
ไข่ แม่ไก่อารมณ์ดี นี่ไง นี่ไง
มีแม่ไก่ให้ดูเลย
ไข่แม่ไก่อารมณ์ดี
ไก่แม่ไข่อารมณ์ดีพี่น้องนะครับ
ไข่ไอโอดี
ใช่ครับ เออ มันมีไข่อย่างหนึ่งนะที่ผมไปถ่ายนะ มันเป็นลูกใหญ่ๆ เขาว่ามันมีไข่แดงเนี่ย มันมีสอง
สองใบ
เออ ใช่ ใช่ไหม งงๆ ให้เป็นไปได้ไง
ลูกยาวๆ อะ ใช่
เขาว่าไข่แดงเนี่ยมัน เขาบอกมันมีอยู่สองเลยครับ
ใช่ ใช่ แต่อย่างเงี้ย เนี่ย สองเลย ต้องเอามา แถมอีก 30 ใบ
เหรอ เออ จริงเหรอ มีจริงเหรอ
จริง
โอ้
จริง คุณซื้อนี่ เดี๋ยวจะตอกให้คุณดูเลยเนี่ย
ครับ ตั้งแต่เพิ่นบ่เบิ่งของเจ้าของ <laughs> โอ้ย เห็นเพิ่นขายดีละยืนเบิ่งแต่เพิ่น เอาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยพี่ เรายืนเหงาอยู่พี่ <laughs> หมกไส้ปลานะครับ หมกไส้ปลาพี่น้องนะครับ อันนี้แม่นยังไง หอย หอยเชอรี่ครับ ถุงเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ 20 บาท 40 บาท เออ กะวางสันแน่ครับ เอาแม่ค้าพี่น้อง เรายืนกำลังเบิ่งอยู่ กำลังมองหาอยู่ครับ จักเรามองหาหยัง <laughs> เราก็สิมีแนวเรามองอยู่นะ เอาขายดีนะครับเด้อ ครับ ปีใหม่แล้วเป็นกำลังใจให้เด้อครับ นี่เด้อขายดีบ่ มันสิเบิดแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วนี่ เห็นบ่นี่ครับ กล่องเท่าไหร่นี่ของเจ้านี่ กล่องละ 50 บาท หมูทอดพี่น้องนะครับ เอาไปได้กินอยู่เคล้าหอมไม่ห้วยอยู่พี่น้องนะครับ นะครับ สามชั้นนะครับ เนื้อหมูพี่น้องนะครับ กระดูกอ่อนนะครับ กระดูกแก่บ่มีนะครับ มีแต่กระดูกอ่อนมัน <laughs> สามชั้นนะครับ คันมักห้าชั้นก็ไปหาอยู่บ้าน อยู่นี่มีแต่สามชั้น ขายประจำ สงกรานต์ได้หยุดปะ
แม่นครับผม ขาย
สงกรานต์หยุดจักมื้อ
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดเลยเหรอ
แม่นครับ
โอ้ ขยันแท้ พอได้เป็นลูกเขยดีด้วยเนี่ย สงกรานต์ก็บ่หยุดไว้ ดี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 ครับ คนหนุ่มทุกวันพี่น้องเอ้ยครับ ขยันขันแข็งทำมาหากินนะครับ ต้องช่วยเหลือตนเอง อัตหิอัตโนนาโถนะครับ พี่น้อง สิไปเพิ่งปืนกับเพิ่งบ่ได้นะครับ ซุมื้อนะครับ ซุมื้อนะครับ เด็กวัยรุ่นซุมื้อ เด็กน้อยซุมื้อ อายุน้อยๆ นะครับ กำลังนะครับ กำลังสร้างสรรค์ กำลังพัฒนาตนเอง พี่น้องนะครับ กำลังสร้างฐานะด้วยตนเอง เพิ่งพาตนเองพี่น้องนะครับ ขนาดสงกรานต์เราก็บ่หยุดเด้ครับ นี่หนุ่มหล่อๆ นี่ มีเมียจักคน มีลูกจักคนแล้ว
บ่มีครับผม
บ่มี โอ้ย เราสร้างขยันขันแข็ง แต่เราเป็นหนุ่มมาได้สู้ตัวลูกสู้เมีย เราสิบ่คักปานหยังเด้พี่น้อง ขายประจำแม่นบ่
แม่นครับ ขายประจำ
โอ้ ขายประจำอยู่นี่ประจำเนาะ มื้อนี้พี่น้องนะครับ น้องแชนแนล 98 พาพี่พาน้องมาเลาะนะครับ หลังสงกรานต์นะครับ พี่น้อง โอ้ คึกคัก คึกคักนะท่านผู้ชมนะครับ คึกคักน่าดูเลยนะครับ พี่น้องนะครับ หนุ่มรูปหล่อเด้อ ทอดหมูพี่น้องนะครับ ทอดหมูทอด นี่เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง ดูครับ เป็นแต่แซ่บเป็นแต่กินนะครับ พี่น้องเอ้ยครับ ดู
นะครับ ทุกอย่าง 40 สามอย่าง
เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บนะครับ กับข้าวเรานะครับ สามถุง 100 สามอย่าง 100 พี่เด้อพี่น้องเด้อครับ สายหวานนะครับ แม่ค้าก็หวานหวาน แต่ยิ้มมากก็หวานกระดอกกระเดียนะ เอาของหวานเอาหวานนี่เป็นไปไว้หรอกครับ
ขนมไทยบ้านนะ
โอ้ย ขนมเราเฮ็ด โอ้ ดูครับ ตอนนี้เขาเอิ้นข้าวต้มหยังก็
ข้าวต้มหัวหงอกบ้านเฮานั่นแหละ
โอ้ ข้าวต้มหัวหงอกพี่น้องนะครับ ข้าวต้มหัวหงอกบ้านเฮาพี่น้องนะครับ ของหวานครับ ของหวานนะครับ สายหวาน สายหวาน ครับ หลังสงกรานต์เราคึกคัก คึกคักพี่น้องนะครับ คึกคักน่าดูเลยนะครับผู้ชมนะครับ หลังสงกรานต์เราคึกคักนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีพี่น้องนะครับ มื้อนี้ครับ อู้ แม่ค้าคึกคักนะครับ คึกคัก คึก สายหวานพี่น้อง ขนมสายหวานนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะเลยนะครับ ประเภทพืชผลทางการเกษตรพี่น้องเพียบด้วยกันในตลาดโพธิ์ศรีนะครับ พี่น้องนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ เพียบเลยพี่น้องนะครับ เพียบเลย เพียบเลยพี่น้องนะครับ ที่ตลาดโพธิ์ศรี พืชผลทางการเกษตรถูกถูกพี่น้องนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ ครับ มื้อนี้ผมแชนแนล98 พาพี่น้องนะครับ มาเลาะตลาดโพธิ์ศรีพี่น้องนะครับ เพียบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เยอะๆเลยพี่น้องนะครับ เยอะๆเลยนะครับ ผลไม้ ผลไม้ครับท่านผู้ชมนะครับ ผลไม้นะครับ สายน้ำผึ้งนะครับ สายน้ำผึ้งนะครับ ผลไม้นะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะครับ สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้ง นี่เป็นสายน้ำผึ้งนะครับพี่น้องนะครับ สายน้ำผึ้งนะครับ ส้มเขียวหวานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส้มเขียวหวาน สายน้ำผึ้ง เอาห่อหมกพี่น้อง ห่อหมกนะครับ 35 บาทห่อหมกนะครับ ห่อหมกเด้อท่านผู้ชมนะครับ ห่อหมกนะครับ ครับ ห่อหมกนะครับ โอ้ หอมมีห่วยไปกินของเราพี่น้องนะครับ ห่อหมกนะครับ หมึกนะครับ รวมปูรวมกุ้งพี่น้อง โอ้ยครับ ไปได้กินของเพิ่นอยู่พี่น้องนะครับนี่ครับ ว่าย่างสุกๆใหม่ๆอยู่พี่น้องนะครับ ห่อหมกนะครับ ย่างใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ย่างใหม่ๆอยู่พี่น้องนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ฮ้อนๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใหม่ๆนะครับ ทอดเอาแม่นอีหลี เราใหม่ๆอีหลีเด้อ นี่เราเฮ็ดอะไรบ้างเนี่ย ใหม่ๆอยู่ครับเนี่ยนะครับ ร้อนๆพี่น้องนะครับ ขายถุงเท่าไหร่ ถุงละ 50 บาทบ่
ละ 20 กับ 50 ครับ
อ๋อ 20 บาทกับ 50 บาทพี่น้อง ข้าวแต๋นพี่น้องนะครับ โอ้ ทอดใหม่ๆเลยครับพี่น้องเนี่ยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ครับ โอ้ ใหม่ๆ เลยพี่น้องนะครับ ใหม่ๆ พี่น้องนะครับ นะครับ ใหม่ๆ เลยนะ โอ้ ไปได้กิน น่าทานพี่น้องนะครับ
ไม่ซิมพร้อมครับ
ครับ ครับ โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ดำรง ชาแนล98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะเบิ่งตลาดนะครับ ตลาดเป็นตลาดโพธิ์ศรีนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีพี่น้องนะครับ หลังสงกรานต์คึกคักคึกคักนะครับ เพราะว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ เพราะว่าผู้ซื้อผู้ขายนะครับ เพียบเลยนะครับ พ่อค้าก็ต้องชดเชยอะเนาะ ไปเที่ยวบ่ได้ได้แม่นบ่แม่ค้า ไปเที่ยวบ่ได้เด้ครับ บ่ชดเชยบ่ได้ ขาดทุน <laughs> เอาฝรั่งนะพี่น้องนะครับ ฝรั่งไทยนะครับ ฝรั่งซุมนี้เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นนะครับ <laughs> เป็นแต่ไทยอย่างเดียว
มีฝรั่งไต้หวันด้วยนะ
อ๋อ ฝรั่งไต้หวันก็มีพี่น้องนะครับนี่
อันนี้ค่ะ
ว้าย โล
หงเป่าซือ
จะดีแท้ครับนี่ โลเท่าไหร่ครับนี่
85 บาท
โลละ 85 บาทพี่น้อง
แต่ก่อน 120 นู่นน่ะ
พี่น้องดูครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
ครับ สวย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 ไหน อันไหน สวยพี่น้องนะครับ ฝรั่งนะครับ คนนะครับ เห็นหนูน้อยแล้วขายนะ ขายฝรั่งนะครับ นะ อย่างแต่ไว้นะครับพี่น้องนะ สวยมากเลยนะครับ สวยน่าดูเลยนะครับพี่น้องนะครับ โลละ 30 กว่าบาทนะครับ โลละ 40 บาทนะครับผู้ชมนะครับ แตงไทยพี่น้องนะครับ แตงไทย บ่เป็นแตงลาว แตงเวียดนาม แตงไทยพี่น้อง <laughs> แตงไทยคักๆ เลยนะครับ นี่เรามานั่งขายนี่นะครับ ลูกใหญ่ 60 บาทนะครับ ลูกกลาง 30 เล็ก 20 บาท อันนี้เขาเรียกลูกอะไร
อันนี้มะแงวค่ะ
บักแงวเข้าแล่นพี่น้องนะครับ น่า บักแงวบ้านเฮา
ถ้าภาษาไทยก็ลิ้นจี่น้อย
นะครับ โอ้ ของส้มพี่น้องนะครับ ของส้มยาระบายพี่น้องนะครับ โอ้ แตงไทยเราครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่น้องนะครับ ตลาดโพธิ์ศรีนะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับ มาเลาะตลาดโพธิ์ศรีนะครับผู้ชม
ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องดำรง ชาแนล98 ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตาม สำหรับมื้อนี้กับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เนี่ยข้าวกล่องพี่น้อง กล่องเท่าไหร่นี่ครับนี่ กล่องละ 30 บาททุกกล่องนะครับ ครับ ซื้อข้าวแถมกล่องนะครับ ซื้อกล่องแถมถุงหิ้วนะครับ บ่แถมได้ไหมครับ แถมอะไร
ซื้อถุงหิ้วแถมช้อนค่ะ
แถมช้อนด้วย โอ้ มีช้อนด้วย สงกรานต์ได้หยุดไหม
สงกรานต์หยุดวันหนึ่งค่ะ
หยุดวันหนึ่ง ขาดรายได้ ต้องรีบมา <laughs> ขายดีนะครับ เป็นกำลังใจให้เด้อ ครับ ปีใหม่ไทยแล้ว ให้ร่ำให้รวย ขายดีขายดีเด้อ